มื้อแลงพ้อกันอยู่ที่ซอยกิ่งแก้ว
13
13 เด้อค่ะ พ่อแม่ FC อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเด้อค่ะเด้อ ไปให้กำลังใจอีหล่าแหน่เด้อค่ะ
ฝากงานนำ
แล้วก็ฝากวันที่ 30 ธันวาเด้อค่ะ งานค่ะ งานผ้าป่า โรงเรียนหม่องเก่าเด้อค่ะ หม่องเก่าค่ะ หม่องเก่าหม่องเดิม บ่มีเละแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เฮามีบัตรแข็งแล้ว บัตรแข็งเฮามาแล้วเนาะพ่อเนาะ
มาแล้ว พร้อมส่ง
มีสามแบบ พร้อมส่งแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่บ่สามารถมาหน้างานได้ก็ซื้อบัตรแข็งก็ได้
ลุ้นรางวัลได้ รางวัล 10,000 บาท
หน้างานก็ 120 คือเก่าค่ะ ฝากนี้เด้อค่ะ
บัตรอ่อนหน้างานบ่ได้ลุ้นรางวัลครับ
แม่นค่ะ แต่ว่าบัตรแข็งมีลุ้นรางวัล
บัตรแข็ง ครับ หนังกับหมอลำคุ้มค่าครับ
กัน
120 บาท สถานที่เดิม โรงเรียนบ้านหนองคูครับ 30 ธันวาคม 68
บ่มีเละเด้อค่ะ